โอเคครับ ทีนี้มาเข้าสู่หมวดของ รายการที่คุณยุทธนาทำนะครับ
อืม ครับ
ชื่อรายการป๋าเต็ดทอล์ก
ครับ
อยากทราบว่าคุณได้แรงบันดาลใจจากที่ไหน ในการทำรายการป๋าเต็ดทอล์กครับ
มันเกิดจากตอนที่ มีโอกาสไป ไปร่วมรายการของคุณสุทธิชัยหยุ่น
ครับ
แล้วก็เห็นวิธีการพูดคุย
อือฮึ
ของคุณสุทธิชัยหยุ่นที่
ครับ
ถามเรื่องซีเรียสเจาะลึกลงไปในเรื่องที่ ทำให้คนเข้าใจตัวตนของเรามากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่าโห เราทำได้นี่อย่างเงี้ยแล้วก็เราชอบด้วยเราเราชอบพูดคุยก็เลย
อืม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  อ๋อครับ
เริ่มต้นทำป๋าเต็ดทอล์กอย่างจริงจังขึ้นมาครับ
อืมครับ แต่นี้บอกนิดนึงนะครับว่าแต่ส่วนรายการของเรานะครับ รายการป๋าตึ้บทอล์กเนี่ย ผมผมไม่ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนเลยนะครับ
อืม
คือพวกเราทั้งทีมงานเนี่ยคิดขึ้นกันเองนะครับ
อื
อันนี้ขอขอคือบอกนิดนึงนะครับ
ม
อันเนี้ยตอนผมหลับคือโลโก้นี้มันขึ้นมาในหัวเลย
อืม อ๋อ
ต้องเป็นแบบนี้นะครับ
ต้องเป็นตัวหนังสือสีแดง
ใช่ครับ
อย่างนี้ด้วย
แล้วก็มีเนี่ยกรอบสีขาวเป็นเหมือนคำพูด
อืมอ๋อ
อันนี้คือเหมือนกับการพูดคุย นี่ผมก็คิดได้เองเหมือนกัน
โอเค
นะครับ
อ๋อ
ผมก็เลยอันนี้ก็ต้องบอกนิดนึงว่าทางป๋าตึ้บทอล์กเราเราคิดขึ้นเอง
ครับ
กลัวคนเข้าใจผิด นะครับ โอ้โห มาถึงคำถามนี้ครับ ผมเห็นคำถามแล้วผมต้องบอกเลยว่า ก่อนที่คุณยุทธนาจะตอบคำถามนี้ คุณยุทธนาต้องคิดให้เยอะๆเลยครับ เพราะว่า คำตอบที่คุณจะตอบออกมาเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณเลย จากหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับ
อืม
คำถามนี้ไม่ถามก็ไม่ได้
ได้ ไม่ต้องถามก็ได้
ได้เหรอครับ
ได้ไม่เป็นไร
โอเค งั้นไม่ถามนะครับ
โอเคได้